ครับจำไรขนุนครับ ขอโทษทีครับ <laughs> นี่ครับต้นแรกที่ผมปลูกวันที่เก้ากรกฎาคม สองพันห้าร้อย หกสิบสาม ครับ เวลาเก้านาฬิกาเฮ้ย เก้านาทีของวันที่เก้ากรกฎาคมครับสองห้าหกสามครับเป็นต้นแรกนะครับขนุนทองประเสริฐที่ผมเอามาจากโคราชคอนบุรีครับ นี่ครับ ยังไม่ให้ลูกครับต้นนี้ครับ เป็นต้นแรกที่ผมลงจริงๆครับต้นนี้ นี่ครับ แต่น่า เสียดายมากครับผม ผมขาดการดูแลนี่ครับเขาก็ยังจะออกให้อยู่ครับแถวที่สองครับ กำลังครับผม กำลังจะออกลูกครับปีนี้ กำลังจะออกผลผลิตครับ นี่ครับให้ดูก่อนครับ ช่วงนี้ครับ จริงๆแล้วครับขนุนทองประเสริฐเขาจะมีลักษณะกลมครับ แต่นี่เขาขาดขาดน้ำขาดปุ๋ยขาดการดูแลครับ นี่ให้ชมก่อนครับอันนี้ นี่แหละครับ ก็ออกลูกเยอะเหมือนกันครับผมต้นก็มีลูกครับต้นใหม่ๆ ปลูกที่หลังก็มีลูกก่อนครับ ปลูกก่อนไม่ออกลูกก็มีครับ วันนี้ให้ชมสวนก่อนครับเราจะอธิบาย เป็นคลิปที่สองต่อไปครับ ทำไมเขาถึงเป็นอย่างนี้ ครับน่าเสียดายมากครับน่าเสียดายจริงๆครับ น่าเสียดายมากนี่ครับไอ้ต้นนี้นี่ ผมมาปลูกใหม่นะครับนี่ อันนี้ปีแปดเดือนครับ ลักษณะต้นผมว่าคงไม่ใช่ทองประเสริฐครับต้นต้นนี้แต่ทำไมเขาออกลูกแล้วก็สูงเร็วกว่ามากเลยครับต้นนี้ อันนี้ผมก็ไม่เข้าใจอันนี้ผมมาปลูกที่หลังเขานะเพราะว่าต้นเขาตายผมมาปลูกปี ไม่ปีแปดเดือนนี่แหละครับผมยังไม่ถึงสองปีเลยครับนี่ ต้นนี้ออกลูกแล้วครับนี่ ผม ดูใบแล้วแต่ผมไปซื้อเขาบอกว่าเป็นทองประเสริฐครับแต่จริงๆเราไม่ใช่หรอกผมดูใบกับทองประเสริฐกับใบนี่ ผมคิดว่าเป็นเพชรราชามากกว่าครับต้นนี้ เราต้องไปดูเนื้อเขาต้องดูเนื้อเขาครับต้องดูเนื้อแล้วก็รู้ความสมบูรณ์ของกิ่งครับผมก็จะกลับมาใหม่แล้วครับตอนนี้เอากิ่งแล้วครับตอนนี้เอากิ่งแล้ว นี่ครับ เพราะว่าดูใบดู ดูใบก็รู้ครับการขาดการนี่คือการนี่ดูใบก็รู้ว่าขนุนขาด ขาดน้ำเลี้ยงครับว่าไงคือไม่สมบูรณ์นะครับผมน้ำปุ๋ย นี่ครับการแต่งกิ่งอะไรก็อย่างนี้ครับขาดการไม่ได้มีการฉีดทางใบฉีดทางพื้นดิน ดูง่ายครับขนุนถ้าขาดการดูแลดูใบก็รู้ครับว่าเขายังไม่สมบูรณ์ครับ ครับน่าสงสารจริงครับนี่เขายังอุตส่าห์ออกให้เห็นนี่นะครับผมนี่ แล้วผมจะมีคลิปที่สองไปทำไมถึงเป็นฝั่งนี้เป็นอย่างนี้ฝั่งนู้นเป็นอย่างนั้นครับมันมันมีสองโซนนะครับโซนที่ งามกับไม่งามครับโซนที่แต่งกับไม่แต่ง ครับนี่ออกลูกเยอะเลยครับผม จริงนะครับเขายังมีน้ำใจออกให้ผมครับดูนี่ครับโอ้กระนี้กันนะ หนึ่งร้อยยี่สิบวันหรือว่าสี่เดือนเองครับที่ผมก็ได้มาดูแลเขาเลยครับนี่ครับโอ้โหนะครับดูลูกเขาครับเขายังอุตส่าห์ออก ทรมานออกให้เราเห็นให้เราได้กินได้ชมครับ เขารักเราแต่เราทิ้งเขาครับ <laughs> จริงๆแล้วผมไม่ได้ทิ้งเขาแล้วผมคิดถึงเขาตลอดเวลาครับผมรักรักจริงๆครับไร่ขนุนผมนี่ แต่ช่วงนั้น มันเป็นช่วงที่ลูกกำลังจะจบมหาลัยครับผม กำลังใช้เงินเยอะครับผมต้องไปดูแลให้ลูกจบมหาลัยหอการค้าก่อนครับ ตอนนี้ลูกสาวผมจบหอการค้าแล้วครับ คว้าเกียรตินิยมอันดับหนึ่งของหอการค้ามาแล้วก็ได้ทำงานแล้วครับตอนนี้ผมมีเวลาเยอะแล้วครับต่อไปนี้ ผมจะดูแลเขาเพราะช่วงนั้นผม ต้องหาเงินจริงๆครับ ต้องหาเงิน เพราะว่าการมันมีหลายอย่างครับต้องใช้เงินเยอะครับ ช่วงเขาจบไปรับปริญญาเนี่ยครับแล้วก็อย่างเขาก็ต้อง มันก็ ต้องต้องใช้ตังค์ครับพวกกันผมอืม มันต้องใช้ตังค์เยอะจริงๆครับเพราะว่าเราก็ไม่ค่อยมีทุนขนาดนั้นครับผมก็เลยต้องต้องทิ้งตรงนี้ไป ทิ้งไปเพื่อจะไปดูแลลูกสาวให้จบให้มี นี่ครับลูกครับนี่ นี่ครับลูกเพียบเลยครับลูกอะไรดูครับกำลังออกใหม่ครับดูสิ ดูครับดูให้ดีครับมันออกเขาออกจริงๆครับนี่ขนาดไม่ได้ใส่ปุ๋ยแล้วครับนี่ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยแล้วขาดน้ำเลยครับนี่ นี่ครับ โอ้โห ถ้าหากผมได้ดูแลจริงๆเขาจะไม่เป็นอย่างนี้นะครับต้นเขา เขาจะมีลูกสวยเป็นสีทองครับนี่ก็ยังไม่ได้แต่ง นี่ก็ออกลูกอันนี้ผมก็มาปลูกใหม่นะครับนี่ปลูกพร้อมกับต้นที่ว่านั่นแหละครับ นี่ก็ออกลูกแล้วครับนี่ อันนี้ก็มาปลูกอันนี้เป็นทองประเสริฐครับตอนนี้อันนี้ไม่ผิดหวังครับตอนนี้ก็มาปลูกพร้อมกับต้นที่ผมว่านั่นแหละว่าเป็นไอ้เพชรราชานั่นแหละครับนี่นี่กำลังออกลูกครับต้องตัดทิ้งครับนี่ ไว้ไม่ได้หรอกครับแล้วผมต้องเอามามาตัดทิ้งครับอย่างนี้ใช้ไม่ได้ครับ ต้นโทรมครับต้องตัดทิ้งสามลูกนี้ทิ้งให้หมดนะครับนี่ เอาไว้ไม่ได้สามหรือสี่ลูกครับผมเอาทิ้งไม่ได้ต้องทิ้งเพราะว่าอายุเขายังน้อย แล้วผมเสร็จแล้วผมก็จะมาตัดทิ้ง ครับอันนี้โอ้โหลูกนี้ครับนี่นะครับโอ้โหสุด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 ดูนี่ครับจริงๆแล้วทองประเสริฐต้องเป็นอย่างนี้ครับนี่ต้องเป็นอย่างนี้ครับจริงๆเขาต้องเป็นอย่างนี้ครับนี่ นี่ครับ อันนี้ไม่ต่ำกว่าสิบแปดโลครับนี่ก็จะสุกแล้วครับอาจจะกลับกรุงเทพเลยนี่นี่ครับอันนี้คือต้องเป็นอย่างนี้ครับทองประเสริฐจริงๆเขาต้องเป็นอย่างนี้ครับนี่ นี่ครับลูกใหญ่ๆอย่างนี้ครับนี่ ต้องอย่างนี้ครับต้องลูกใหญ่กลม แต่ผิวไม่ได้ครับ ดูครับดูให้ดีครับเพราะว่าอะไรหนึ่ง ดูดูจะมีร้านนิดๆสีขาวๆนะครับผม นี่ครับนี่คือการขัดไม่ได้บำรุงยาลงอะไรเลยครับนี่ธรรมชาติล้วนๆครับนี่ นี่คือธรรมชาติจริงๆครับนี่ อันนี้ธรรมชาติจริงลูกใหญ่ครับนี่เขาอุตส่าห์ออกครับสองลูกอีกต่างหากออกสองลูกใหญ่พร้อมกันเลยครับต้นนี้ โอ้ครับดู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 นี่ครับเขามีน้ำใจออกให้เราครับ เขาไม่ทิ้งเราผมก็ไปทิ้งเขาเหมือนกันครับ ผมไม่ใช่ผมไม่รักลูกครับลูกมาเลยจริงๆครับลูกใหญ่จริงๆครับเลยไม่ใช่เล็กธรรมดานะครับไอ้ ตั้งแต่ผมทำมาคงไม่ลูกหนีครับใหญ่ที่สุด ประมาณเกือบยี่สิบโลครับผม นี่ครับต้นเขาก็ใหญ่สมบูรณ์ครับ อันนั้นก็มีลูกเต็มเลยครับผม ลูกเต็มครับ นี่ครับ เขาก็ยังมีน้ำใจออกให้เราเห็น นี่ถ้าหากเราบำรุงดีจะขนาดไหนครับอันนี้คือขาดการดูแลของเราจริงๆครับ ครับหน้าที่ ครับนี่ก็ออกลูกครับเต็มแล้วครับนี่ ต้นก็ตายครับ ต้นก็ตาย ต้นใหญ่แล้วก็ตายโอ้น่าเสียดายครับ โทษใครไม่ได้ครับต้องโทษตัวเองครับตอนนี้เราก็จะมีเวลามาดูแลแล้วครับผม คลิปนี้ก็ดูต้นนี้ก่อนครับกำลังนะครับต้นนี้ก็ออกลูกแล้วครับย้อนแสงหน่อยครับ ครับสวัสดีครับ กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับจะขอบพระคุณเป็นอย่างมากนะครับผมสวัสดีจริงๆจ้า